อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับด้วยครับที่อยู่แต่หนึ่งเดือนหนึ่งปีในคนนะครับผมก็อยู่กับผม จี อี อีกแล้วนะครับ นี่ก็มาอยู่กับ Game Minecraft เอ้ยเออ Minecraft พี อี หรือ Minecraft Pocket Edition นะครับผม นี่ก็อยู่กับผม จี เอ้ยกี่รอบแล้ว ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับผม บิวสิบสาม ก็อันนี้ก็ อย่าไปเขาก่อน ก็ค่อยตอบมา ก็นี้ครับมาต่อจาก part ที่แล้วจาก part แล้วมาแล้วนะครับผมก็ได้เซตเหล็กมาครับผม เห็น skin ก็เปลี่ยนนิดหน่อยตกแต่งเสื้อนิดหน่อยก็ ดูเทพนิดหน่อยมั้งนะ นี่ครับผมก็ได้ทำการเตียงครับผมครับเตียงแล้วผม อ่า ครับเตียงเรียบร้อยนะครับ ก็ผมว่าแกะจากไหนเหรอ แกะมันอยู่บนนู้นนะครับผมผม อยู่แถวบนเขาผมก็ไปเล่นหลัง หลังไม้มาครับผม เนี่ยแกะมันอยู่ชอบอยู่บนภูเขาเต็มเลยผมก็จัดการ ร้อยครับผมโหตลกคน โหดไปไหม นะครับ ทองผมก็เผาเรียบร้อย โอ้โห ทำที่ขุดไอ้นี่มาด้วย iron pickaxe นะครับ อ่าเตียงได้มาเรียบร้อยของก็ นิดหน่อย นี้เผาได้อยู่ไหมเอ่ยไม่เล่นนานละอ่าได้เนื้อผม อ่า ทำต่อ เดี๋ยวแน่แน่นอนนะครับขุดเหมืองขุดแร่ ลองมาแนวนี้มั่งดีกว่าตรงนู้นก็ขุดไปสักหน่อยฮะ นะครับ โหขุดเหล็กก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ เร็วมากครับ ดูครับ อืม ขุดไปเรื่อย จากก็จาก part ที่แล้วนะครับผมผมไปเจอ ใต้ของ Minecraft เนี่ยครับโอ้โหเจอ ถ้ำครับผม ถือว่าเป็นจะโชคดีโชคร้ายดีเนี่ย ฝึกผมตั้งอ๋อในโหมดธรรมดานะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวนี่มีชุด เกราะแล้วก็ดาบเป็นเฮ้ยลืมครับดาบไม้ครับผมเอ้ยดาบ ดาบอะครับเออดาบเหล็กดาบหินอะ ยังใช้ดาบไม้อยู่เลยอืม เออยังพูดไม่จบจาก part ผมผมเห็น ผมนี่น้ำตาไหลผมซึ้งเลยครับผมโห มีคนมาคอมเมนต์ว่าอะไร part ที่แล้ว Minecraft เนี่ย พี อี ว่าอะไรอ่ะพี่พี่อะไรคลิปพี่สนุกดีอะไรดีประมาณนี้ครับผมจะคอยติดตามผลงานพี่อะไรก็ ประมาณนี้ผมโอ้โหมีคอมเมนต์ด้วย ก็ดีใจมากเลยนะครับ นะ ก็จำชื่อชื่อเขา ไปจมไปจนวันตายเลยครับผมโอ้ชื่อไดนาไมต์มั้งอ่านนะไดนามิตไดนาไมต์ ฟรีเอชชแนล อืมนี่เขาทำไม่เจอฟอมบงฟอมบี้อะไรแบบเนี้ย ฮะ ชิบหายทอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามู ไม่เอาอย่าอย่าจ้องตาเราดิ เฮ้ยเรามีดาบไม้ฟูฟูนายไม่ได้นะ เดี๋ยวกลับฐานก่อนครับ โหแหลกทันใด เนี่ยผมก็หายใจแรงไปหน่อยครับผมโอ้โห พูดมากก็หายใจแรงปกติครับ แหม ไม่ค่อยมีอะไรเลยตอนนี้ของก็ น้อยมาก นี่ไงครับเหล็กแหม เหล็กอย่างนี้ ทำดาบเหล็กกันดีกว่า เออโอ้โหเยอะมากครับ แน่นอนสุดๆโอ้โหโชคดีมากเจอเหล็กเยอะอย่างนี้ ผมพยายามจะเรียกเหล็กนะครับผมถ้าเกิดเรียกเหล็กภาษาอังกฤษจะกระทบอะไรบางอย่างครับผมไม่บอกนะครับคืออะไร โอ้ย ครับอ่า อ่าเรียบร้อยครับผม เอ๊ะแหนถ่านเราแวะขุดถ่านสักหน่อย ถ่านก็มีเยอะแล้วตอนนี้ <coughs> รู้สึกว่าจะเคยแบบ นัดเอาไว้เนาะว่าจะแคส พวก Minecraft ของ พี ซี ก็ ไม่ได้แคสนะคือคนคือคน คอมผมก็อยู่นี่ผมมันอยู่ในห้องของผมส่วนตัว จะพูดแหกปากอะไรหาอะไรก็ได้ครับ นู้นมีคนเยอะ พูด นี่หาเป็นบ้าอีก ก็ประมาณนี้ครับ ขึ้นยังไงวะอ่านี่ครับทางขึ้น โอ้โหแหลกแหลก อ่ามืดแล้วครับผมนี่มาดู ข้อดีของเตียงครับผมพอมืดแล้วครับ นอนเตียงครับผม นอนครับนอนนอนแล้วมันมืดมืด <coughs> ก็ นี่ครับผม นี่เช้าแล้วครับ ครับเลย เดี๋ยวนี้แชทนี้เฮ้ย แชทนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้คุยกันนะครับ ไม่ค่อยตัดไม้อ่านี่ไงไม้ ขอสักหน่อยนึงกัน ก็เราก็แบ่งอีกส่วนไปเผาเหล็กอ๋อนี่คือสามพันพอดีเลย นี่ก็ไปคราฟทอชกันสักหน่อย อ่า ทำให้หมดเลย ไม้แปรรูป ทำสติ๊ก ปัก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  เอ่อ ทอช ทอช ได้กี่อันแล้วครับ ฟรีๆอันก็ เหลือแหล่มั้ง เดี๋ยวรอเผาเหล็กสักครู่อ่า เรียบร้อย ทำดาบครับผมดาบ เอาไอ้บ้านี่กลับไปเหมือนเดิมครับผม ไร้ค่าแล้ว <coughs> โทษครับไออีกแล้ว <laughs> อืม นี่ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวคงไม่คุยกันที่หลัง <laughs> นะครับ นี่ก็ขนแกะที่ผมจะตัดมาถลกหนังมันมาเรียบร้อยครับ โอ้โหผมโหดร้ายน่าดูเลย จี อี ผู้โหดร้าย <laughs> หลายคนสงสัยไหม ผมชื่อ G G หรือเปล่า ชื่อ จี อี ไม่ใช่ครับผม ผมไม่ชื่อ จี อี จี อี นี่คือมันชื่อช่อง คือผมชื่อแอร์ครับ แอร์มันดูชื่อเหมือนผู้หญิงว่ะ <laughs> ก็พ่อแม่ตั้งให้อะครับผม นะครับ เฮ้ย นี่กูจะทำ อ้าว แหลกอีกแล้วครับ แหม ทำอะไรดีครับ อ่ะ อ่า ใช่ครับ ผมจะรอเหล็กนะครับ เหล็ก เหล็กก็มาทำชุดต่อเลย เจ็ดอันนะครับ อ่า เอาหมวกก่อนเลย หัวขาวไปละ ไม่ ทรงผม ทรงผมก็ยังคงเป็นทรงเดิมนะ โอ้โห ใครมาแว้นแถวนี้วะ ฮะ โอ้โห เสียงรถจากข้างนอกครับ ค่ะ แป๊บหนึ่งครับ แคชอยู่ครับ แคชอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน โอ้ย เหล็กมีห้าอันแล้วนี่หว่า ครับเอาดีกว่า จัดไป โอ้โห นี่ก็ได้เซตเหล็กกันเรียบร้อยแล้วครับ เออฝนตกนี่ครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือซอมบี้มันจะ เกิดซอมบี้มันโดนแสงแดดมันจะไหม้ไหมครับ นี่มัน มันจะไม่ไหม้ มันจะไม่ไหม้ ไม่ไหม้ครับ ไม่ใช่ คือมันไม่ไหม้ แต่มันไม่ใช่ไม่ไหม้ <laughs> เข้าใจป่าวะ อะไรเนี่ย อะไรของมันเนี่ย นี่ครับผม ช่วงกลางวันแมงมุมยังไม่ทำร้ายแล้วเรานะครับ เนื่องจากเราไปทำร้ายมันก่อน แต่ตอนช่วงตอนคืนมันจะทำร้ายเรานะครับ งั้นเราก็ทำลายมันก่อน เดี๋ยวเอาใยมันไปคราฟธนูนะครับ ต้องใช้ใยสามอันก็สติ๊ก ไม้สติ๊กสามอันก็ได้ธนูหนึ่งอันนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรค่าเล่นเลย <laughs> เนี่ย อืม เฮ้ย โอ้จะลงน้ำสวยๆซะหน่อย อืม นี่หลอดอาหารไม่ค่อยลดเลยก็ขุดเหมืองอย่างเดียวเลย เฮ้ย จะขึ้นเว้ย อ่า ครับผมทำนาดีกว่า ฟาร์มข้าว แหลกอย่างนี้ผมไม่ชอบเลย นี่คือมันต้องมีการสปอลอะไรอย่างเช่นฟอมบงซอมบี้ประมาณเนี้ย อืม กูจะทำอะไรวะ <laughs> เออ ใช่ใช่ใช่ จะทำจอบครับ โอ้ยได้ที่ขุด มีทองอันเดียวครับ <coughs> โอ้โห โทษครับ ไอเองเลยช่วงนี้ I love you นั่นนั่นไม่ใช่นะครับ ผมล้อเล่น เฮ้ย เราจะมีถังสักสามอันไหม เอ้ย มีเหล็กสักสามอันไหม ผมมีแล้วอันหนึ่ง ในเตาอ่ะ มีสองอันครับ เจ้าทำอะไรสามอันนะครับ ทำถังครับ ตักน้ำจะทำน้ำนะครับ เราอยู่ใกล้ริมน้ำอย่าทำมันทั้งตรงนี้เลย เฮ้ยเฮ้ย เมล็ด เมล็ด โอ้โห ไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บ เปิดกล่องเว้ย นี่ครับผมนี่ก็เป็นความเฮี้ยนความอาถรรพ์ของ Minecraft ครับผม เราอยู่ห่างกล่องเท่าไหร่ครับ สามารถเปิดได้ครับ <coughs> นี่มันก็เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง มันก็หินขยะแร่ขยะมันก็เริ่มเยอะครับเนี่ยก็เรียกว่าสำหรับผมแล้วมันของขยะ อืมทำอะไรแต่สำหรับคนอื่นก็คงจะสวยอะตกแต่งบงตกแต่งบ้านอะไรก็ว่านไป นี่ครับผมต่อยหญ้าได้เมล็ดข้าว อืม <coughs> ต่อยหญ้าได้เมล็ดข้าวจริง โอ้โหดีมากเลย น่าเป็นชีวิตจริงดีเลย อันนี้ชาวนาไม่ต้องซื้อเมล็ดข้าวแล้ว <laughs> เอา เอาหญ้าไปปลูกได้ข้าวครับผม อืม นี่ผมตักไหมครับครับ ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนเราด่าว่าไอ้ควายครับผม หญ้าครับผมมันโง่ ทำไมควายต้องโง่วะ เออ ทำไมควายต้องโง่ มันยังไถนาได้นะครับ เออมันมีประโยชน์นะ ไม่งด่าในควายด้วย เออครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เกิดเพื่อนด่าควายครับ ควายกิน ควายกินหญ้า มันก็เหมือนคนครับ คนก็กินหญ้าครับ เออทำไมคนก็ก็หญ้ามาเป็นเมล็ดข้าว โอ้โห คิดได้ไง อะไรคิดเนี่ย <laughs> มันเลยบ่นคนเดียวบ้าวะเนี่ยกู <laughs> อืม ทำงี้ไปก่อนเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ อืม เออ ค่อยขยายพื้นที่อันนี้มันเล็กน้อยอยู่ พวกฟอมบงฟอมบี้หรือหมูอะไรมาเหยียบ วัวควายมาเหยียบ ไม่มัน ช่างมันปลูกใหม่ <laughs> ฝนตกไม่ชอบเลย อืม แหลกครับ เอ้ยไม่น่าจะตัดไม้เว้ย จะกินหญ้า <laughs> ยายปลูกเป็นข้าว ไอ้คนนั้นมีแบบวิทยาศาสตร์วิทยาวิทยาศาสตร์ คือครูอาจถามอาจจะถามนะครับ ว่าข้าวเกิดมาได้ไง ก็เลยครับเต็มปากเต็มคำข้าวเกิดจากหญ้าครับผม <laughs> โอ้โหโคจะล่ำหน้ากลับมานะครับผม <laughs> อืม เป็น เราวัตถุไอ้ประสงค์ของ part นี้เอาเป็นอะไรประสงค์อะไร คือ mission อะภารกิจของเออ ภารกิจของ part นี้ครับคืออะไรดี อ่าเอาเป็น craft ถังน้ำให้ได้แล้วกัน เออแต่มันอาจจะ ฝั่งงั้นก็เรื่อยๆแล้วกันครับผม ขอสักสิบห้านาทีก็พอ เฮ้ยแหลกจะแหลกอย่างนี้ดิ เออ หิว ทำไมต้องหิว <laughs> คนบ้าอะไรอยู่ดีมันก็ขำคนดูอันนี้คิดว่ากูเป็นบ้าแน่เลย นี่ครับผมเรามีโจทย์เก่าครับ Enderman ครับผมมีตัวตาฟ้าๆเมื่อกี้ครับ เขาเรียกว่า Enderman เฮ้ยทางนี้ บอกไว้หลายคนที่ จะไม่ค่อยรู้จักไหมครับ เอ้ยมันต้องลงข้างล่างนี่นี่ขุดไว้ หนึ่ง คันหัว ปาบพอยปาบสิครับเอออันหนึ่งคันหัว อืม หลายคนสงสัยเกาหูคันหัวไม่สระผมเปล่าผมสระนะครับสระทุก วันจริงๆอืม มันต้องเสียงสูง ไหนอยู่ไหนครับ ไอ้ตาม่วงไอ Enderman ไอตัวนี้มันชอบ warp ครับ warp แล้วขโมยของอุ้ยวาร์ป ละ <laughs> แหม มันทั้งชอบเหลือเกิน ลาวาครับ เนี่ยเจอเหล็กครับ พยายามจะพูดเหล็กภาษาไทยครับ เกิดภาษาอังกฤษมัน ฮ่าเจอแล้วครับ เหล็กครับ <laughs> ที่ไม่พูดนี่คือไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษเหล็กคืออะไรนะ อืม ก็ไม่อยากพูดเลย นะครับ ได้เหล็กมาประมาณนี้ น่าจะ สำเร็จ อืม <coughs> สิบห้าทีแล้ว เอาเป็นเดี๋ยวคราฟถังก่อนพี่โผล่แล้วก็เดี๋ยวดีคลิปผมหายไปก็ขอโทษนะครับผม เหล็กปล่อยมันไปที่ขุดเกียดขุด อืม เริ่มแหลกอย่างนี้ เครื่องผมเริ่มเต็มแล้วครับ โอ้ย เครื่องก็ไม่ให้ไฟหาอะไรได้ยัด หาไฟอะไรได้อีก โอ้ยมันยังแหลกเลยครับ ไม่เลยเปล่าวะ เครื่องก็ไม่สามารถยัดอะไรได้มากครับ แค่ยัดได้ไม่กี่เกม โทรศัพท์นี้ซื้อมาเพื่อฟังเพลงเล่นเฟซเล่นไลน์ เล่นเกมอะไรก็ว่าไป โทรศัพท์นี้ก็ ปีกว่าแล้วยังไม่เคยโทรเลยโทรสองสามครั้งเอง ซื้อมาเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นเกมอะไรก็ว่าไป นะครับ อ่า <laughs> ระดับระดับนี้ เฮ้ยไม่ฐานยังไม่ลดเลยวะ จำได้เมื่อกี้มีฐานอยู่ตามมัน โอ้ดีดีดี มืดยังมืดแล้วครับงั้นนอนก่อน ตื่นมาหวังว่าฐานเอ้ยเหล็กคงได้แล้ว <coughs> ไม่แคท โอ้ย พูดมากหรือเปล่าวะ ได้แล้วครับถังฮะ mission ของวันนี้ สำเร็จครับเงา เงา อะไรของกูวะเออ ครับแล้วคนสงสัยน้ำทำอะไรได้ ดีครับ อืม เฮ้ยโอ้โหเหยียบนาข้าว นี่ผมตักน้ำขึ้นมา ไปสอนทำอะไรครับสอนที่ทุกคนใครๆก็ทำได้ วางน้ำตรงนี้ครับ ก็ วางตักมาอีกครับ ตักมานี้ครับนี่ได้น้ำ infinity ครับไม่มีวันหมด นะครับแหมถ้าเกิด คุณถ้าคุณวางงี้ ปึ๊บเนี่ยตักนี้มันก็จะหมดนะครับผมแต่มันผมมี infinity น้ำ นะครับก็นี่ก็สำเร็จ mission นี้แล้วครับ ต้องขอ ขอขอเดี๋ยวเดี๋ยวปรับมุมมองนี้ก่อนไม่ได้เดี๋ยวไม่รอ ก็ต้องขอเอ๊ะบัดเดแหมอยากกาจบคลิปด้วยกันก็ไม่บอก เฮ้ยอือหือใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอขอมุมดีๆเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนแดดเผาตายครับผม นี่ เด็บไม่เหมือนตาย ตายไปหาไปแล้วครับผม ก็มากล่าวจบกันเลย ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ผมใครก็ใครชอบกดไลค์มากๆกดซับนะครับ ผมก็ไปละก็มีแมงมุมมาคอยเป็นเพื่อนงี้ครับผม ก็ไปแล้วบ๊ายบาย บานแจ้